สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ในรายการ ที่ยังไม่ได้คิดชื่อนะครับ จะเป็นรายการเกี่ยวกับ การรีวิวอาหารต่างๆ ทั้งในสถานที่และนอกสถานที่ อย่างวันนี้ ในสถานที่เนาะเป็นการรีวิวโยเกิร์ต ที่อยู่ในฟู้ดแลนด์เนี่ย ผมเอามาบางส่วนทั้งหมด8ยี่ห้อนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า มาที่ตัวแรก ซอสทิสรส original นะครับ ตัวที่2 Dutchie Lemon and Lime นี่รสใหม่เลย ตัวที่3รีวองซอยเกิดรส original ตัวที่4โยริดารสธรรมชาติ ตัวที่5 CP Magic รส mixed berry ตัวที่6ริเชตรสพรุน ตัวที่7ริเชตรสสตรอเบอรี่แบบ 0% FAT นะครับ ตัวสุดท้ายตัวที่8 Dairy Home รส มันเบอรี่นะครับ เริ่มกันเลยดีกว่า ตัวแรกซอสทิสคลาสสิก ก็ข้นประมาณหนึ่งนะครับ ก็เนื้อข้นอยู่พอสมควร รสก็คือเป็นรสโยเกิร์ตธรรมชาติเลย อันนี้อยู่ประมาณ ที่ผมซื้อมาประมาณ22 บาท 1 แถม 1 ด้วยนะตอนซื้อเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ มาที่ตัวที่2 Dutchie Lemon and Lime รสใหม่ด้วย ผมก็ยังไม่เคยกินมา กินน้ำผึ้งหอมเลย อร่อยนะ มีความเปรี้ยวมีความหอมของน้ำผึ้งหวานกำลังดีอร่อยเลย ส่วนเนื้อเนี่ย ก็เป็นเนื้อธรรมชาติของดัชชี่ทุกคน คงเคยกินโยเกิร์ตของดัชชี่เนาะ กลางๆไม่ข้นไม่เหลว ตัวที่3รีบองซอยเกิดรสธรรมชาติ ขออนุญาตไม่ใส่ นะครับ มาดูเนื้อกัน ผมว่านี่ค่อนข้างเหลวหน่อย เป็น Yogurt ตัวเดียววันนี้ที่เรานำมาโดยที่เป็น ถั่วเหลืองทำมาจากถั่วเหลืองนะครับ มันก็จะมีกลิ่นถั่วเหลืองเนาะ เพราะมันทำมาจากถั่วเหลือง ถ้าคนชอบกินน้ำเต้าหู้อยู่แล้วเนี่ย กินได้สบาย แต่ถ้าคนไม่ชอบก็อาจจะผ่านเพราะมันจะแปลกอยู่นิดนึง ตัวที่ 4 โยริดารสธรรมชาติ ไม่แต่งกลิ่นไม่เจอสี อันนี้เราให้ดูเนื้อก่อน แยกชั้นเลยนะ เป็นน้ำเป็นก้อน Yogurt แบบ ดูแล้วน่าจะข้น อันนี้เป็น Yogurt แบบข้นเลยอ่ะ ข้นอ่ะ เหมือนแบบกิน เต้าหู้ที่ใส่อยู่ในเต้าหวยนะครับ รสชาติก็ ปกตินะ เป็น Yogurt รสธรรมชาติปกติ ต้องไป ลองดู มาตัวต่อไปตัวที่ 5 CP Magic รสมิกเบอร์รี่ ตัวนี้ผมเคยกินละ อร่อย แต่วันนี้จะมากินให้ดูอีก ดูเนื้อ ดูเนื้อ ความข้นระดับกลางๆ ความอร่อยน้องพูดถึง CP ก็เป็น Yogurt ที่ถูกและอร่อยอยู่แล้วนะครับ อร่อยแทบทุกรสเลยนะ มาที่ตัวที่ 6 ลิเชตรสพุน โอ้ 6ดูเนื้อก่อน หอมพุน คนที่ชอบพุนอยู่แล้วห้ามพลาด หอมนะ หวานกำลังดี อร่อยเลยแหละ ถ้าคนชอบพุน ตัวที่ 7 เกือบหมดแล้ว Richesse รสสตรอเบอรี่ 0% fat นะครับ เห็นไหมพอ 0% fat เนี่ย ไซส์จะต่างกันกับ ที่มีไขมันปกติ มีกระเด็น มาดูเนื้อกัน ผมว่าเหลวกว่า ตัวรสพุนที่มีไขมันปกตินะครับ ชิมรสชาติกัน อร่อยนะ อร่อยเลย หวานอ่อนๆ แต่ที่คนมาเหมือนจะไม่เห็นก้อนสตรอเบอรี่นะ หวานอ่อนๆ เหมาะกับคนรักสุขภาพแบบ สุดๆ เพราะที่จริง Yogurt ก็คือเพื่อสุขภาพอยู่แหละ แต่ 0% fat อีก หาทานกันได้เนาะทั่วไป อันนี้ซื้อมาจากฟู้ดแลนด์นะครับ เอ้ยเกือบลืมตัวสุดท้าย Dairy Home รสมันเบอรี่ตัวสุดท้ายแล้วของวันนี้ มาดูเนื้อกัน เนื้อจะคล้ายๆตัว โยริดานะครับ แต่ของโยริดาข้นกว่า เป็นก้อนกว่า ก็ ผมอาจจะไม่โดนมันเบอรี่ ก็อร่อยดีนะ ก็โอเค ใช้ได้ใช้ได้ ถ้าตักไปโดนก้อนมันเบอรี่น่าจะดีกว่านี้ ให้ดูเนื้อแต่ละตัวอีกรอบนึงนะครับ ตัวนี้ ซอสซอสเด็ด รสคลาสสิก เนื้อจะเป็นแบบนี้ อันนี้ตัวที่2 ดัชชี่ lemon and lime นะครับ นี่เนื้อเป็นแบบนี้ มันจะมี นึกว่าเม็ดอะไร มีบุกอยู่ด้วยนะครับ ตัวที่3รีบองซอยเกิดรส original เป็นแบบนี้ ตัวที่4โยริดารสธรรมชาติเนาะ ก็ตัวนี้จะเป็นเนื้อที่เป็นข้นสุด จะเหมือนแบบพวก Yogurt แบบพรีเมียมหน่อย ตัวที่5เป็น เมจิกรส mix berry อร่อยอยู่แล้วตัวเนี้ย นี่ตัวที่6อะไรวะอ๋อริเช่รสพรุนตัวนี้ก็อร่อย นี่ ตัวนี้สุขภาพสุดของวันนี้เลย ริเช่รสสตรอเบอรี่ 0% FAT เนื้อจะเป็นประมาณนี้ ตัวสุดท้าย Dairy Home รส มันเบอรี่ ตัวเนื้อจะเป็นความข้นรองเนี่ยรองเป็นอันดับ2ของวันนี้นะครับ8ตัวที่เอามา เป็นยังไงกันบ้าง <laughs> เป็นการรีวิวอาหารครั้งแรกใน เป็น EP แรกด้วยที่ยังไม่มีชื่อรายการเดี๋ยวไปคิดชื่อรายการก่อน แต่มันจะอยู่ใน channel เดียวกับ Devonkrua ซึ่งอันนั้นผมจะเป็นการทำอาหารให้ดู อันนี้อยู่ใน channel เดียวกันแต่แยกมาอีกรายการหนึ่งเป็นการรีวิวอาหารทั้งในสถานที่คือในบ้านผมเองแล้วก็ นอกบ้านเนาะ Yogurt เนี่ยอันนี้เอามาจากฟู้ดแลนด์เนี่ย ก็มาบางส่วนเท่านั้นแต่ชนิดที่จริงมีมากกว่านี้อีกมีทั้งแบบตัวแบบแพงๆก็มีแพงกว่านี้อีกก็มี เอามาแค่บางส่วนเนาะแต่กินไม่หมด ท้ายคลิปเนี่ย จะมีไปช็อปด้วยที่ไปช็อปซื้อ Yogurt เนี่ย ฟู้ดแลนด์สาขานวมินทร์เพิ่งเปิดมาใหม่1แถม1เยอะผมก็ไปช็อปมาจะมีแบบการรีวิวช็อปว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง ไปดูกันท้ายคลิปนะครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน คลิปหน้าจะไปรีวิว กินอาหารอะไรที่ไหน ติดตามชมกันด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ เฟรนช์ฟรายนะครับ1แถม1 121 127 บาท 50 สตางค์ ยี่ห้ออะไรวะมาดูกันดีกว่า ยี่ห้อ Sunny Day ถูกเนาะ นึกว่าอ่านผิด แถมหลายยี่ห้อนะครับ นี่ถั่วลันเตาก็แถม ถั่วและญี่ปุ่นซื้อ2แถม1บิ๊กกรีน36 บาทเนาะ อันนี้น่าสนใจ เกี๊ยวซ่า ซื้อดีกว่า แถมทั้งหมูทั้งไก่นะครับ109 บาทเท่ากัน นี่ S&P ก็125 บาท1แถม1เหมือนกัน แถมเยอะมากเลยไม่รู้จะแถมถึงวันไหน นี่พิซซ่าก็แถมพิซซ่าแผ่น1แถม1 89 บาท เอาไส้หมูดีกว่าเนาะ เกี๊ยวซ่าไส้หมู109 บาท หยิบยากหยิบเย็นจริงๆหมดอายุ24 เดือน 24 เดือน 9 2021 นะครับอีกเกือบปี เอาไปสัก1แถม1วันนี้น่าจะหมดเงินเยอะเลยนะครับ อะไรก็น่าซื้อไปหมดทอดมันกุ้งดีกว่า125 บาท เอาไหม สักหน่อยไหมทอดมันกุ้ง ไม่รอด โอ้ ไอติมยี่ห้อชาบันโค นี่ไอติมแซนด์วิช45 บาท1แถม1ลดเยอะนะเนี่ย มีหลายรสเลยช็อกโกแลตชาเขียว รสอะไรวะสตรอเบอรี่ก็มี นี่รสอะไรอ่ะน่าจะวานิลลามั้ง นี่ รสเยอะไปหมด กินอันไหนดีกินอันไหนดี กินอันไหนดีวะ เอาสักอันไหมแต่เดี๋ยวค่อยมาซื้อเดี๋ยวไอติมละลาย นี่ ชีส ฟู้ดแลนด์ก็มีชีสเยอะอยู่แล้วเนาะแต่ชีสก็ราคาปกติไม่ได้ลดสักเท่าไหร่ มีหมด จะชีสแบบไหนนี่ อันนี้หมูยอก็ลด65 บาท1แถม1หมูยอไร้แป้งเคยกินอยู่ยี่ห้อนี้โอเคเหมือนกันนะ อันนี้อะไรวะ ลูกชิ้น กวางตุ้ง ไม่ลองไม่รู้ลูกชิ้นอะไร ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเอ็นหมูเนาะ ก็1แถม1 38 บาทถูกมาก น่ากินไปหมด น้ำนี่ก็ลดถึงเมื่อไหร่ ถึง13 เดือน 10ถ้าหรือจนกว่าของจะหมด น้ำอะไรวะน้ำลูกสำรองผสมใบเตยน้ำใบเตย1แถม1ชีสนี่ก็1แถม1นี่อ๋อใครว่าชีสไม่แถม ชีสนี่ก็แถมเนาะ ชีสแผ่น เชดดาร์ชีสเอาไปใส่แซนด์วิช79 บาท1แถม1 นี่เชดดาร์ชีสสไลด์1แถม1 79 บาท หรือจะบลูชีส1แถม1 133แต่บลูชีสนี่ใครไม่เคยกินน่าจะไม่รอดนะครับกินไม่ไหว ไข่ CP ก็แถมนะ1แถม1 69 บาทไข่ไก่เบอร์2เอาดีไหมไม่เอาดีกว่า นี่ เคลล็อกก็ลดนะครับ เคลล็อกแบบถ้วย กล้วยสตรอเบอรี่19 บาท50 1แถม1หรือจะเป็นเคลล็อกโกโก้ป๊อป9 บาท50 1แถม1ก็แถมนะ นี่ เคลล็อก19 บาทเคลล็อกสเปเชียล มาถึงพวกผลไม้อบแห้งนี่ก็แถม แถมแม่งทุกอย่าง ขอโทษที่พูดไม่พอนะครับ แถมทุกอย่างเลย ถั่ว23 บาท1แถม1จัดเลยดีกว่า อะไรเอ่ยขนมขาไก่45 บาท1แถม1แจ็ค1แถม1ชาเขียวญี่ปุ่นก็แถมเนาะ กาแฟ1แถม1ทุกรสชาติดาวคอฟฟี่ เอาไหมอ่ะแต่ปกติไม่กินกาแฟทีนวันเดี๋ยวซื้อไปฝากใครดี ซื้อไปฝากพ่อดีไหม คุกกี้1แถม1 45 บาทอ๋อ2แถม1เราจะบอกว่าจริงๆเราเคยซื้อใน Shopee ถูกกว่านี้นะครับ9 บาท แต่เมื่อเป็นปีมาแล้ว แถมทุกอย่างโอริโอ2แถม1นี่สำเร็จรูป Smart Eat ก็มี กินอะไรดีเยอะไปหมดเลย อารามิก็2แถม1ปาร์ตี้ อะไรวะปลาแซลมอนผสมไข่กุ้ง ถั่ว ใช่ไหม ไม่ใช่เป็นปลาแซลมอนผสมไข่กุ้งเลย50 บาท1 2แถม1โซนนี้จะเป็น2ฟรี1นะครับ Mr. Potato ก็แถม 52 บาท 1 แถม 1 มีหลายรสนะรส original รส original รส sour cream นี่เลยนะ sour cream and หัวหอม นี่รสอะไรวะ Hot and Spicy มี 3 รสนั้นที่แถม 52 บาทเนาะ คุกกี้ 59 บาท 1 แถม 1 กาแฟนี่น่าสนมาก 298 บาท 1 แถม 1 ทาชิโบ Family Dry Freeze เป็นโกล จัดเลยดีไหม คุกกี้โคโคล่าวานิลาเฟอโร วานิลาเวเฟอร์โร ชื่อไม่ตรงนะ 50 บาท 1 แถม 1 ไม่รู้ใช่หรือเปล่าชื่อไม่ตรงกัน ก็ถูกดี ข้าวก็แถม 1 แถม 1 น้ำมะม่วงดอยคำ 67 บาท 1 แถม 1 จัดเลยจัดเลย อันหนึ่ง ชาวเกาะ น้ำมะพร้าวชาวเกาะก็ 1 แถม 1 อันนี้ไม่มีป้ายราคาแต่เราไปเช็คมาแล้ว 69 บาทนะ มาลีน้ำส้มก็ 69 บาท 1 แถม 1 เต็มเลย เต็มรถเลย น้ำมะพร้าวอะดีไหม แต่น้ำมะพร้าวมีเยอะแล้วอ่ะ น้ำมะม่วงสักอีกจัดอีกดีกว่า ดัชชี่ Yogurt ก็ 1 แถม 1 นะ รสอะไรวะน้ำผึ้งมะนาว ปกติเราต้องไปรอ ลดครึ่งราคาตอนใกล้หมดอายุเนาะอันนี้ไม่เลย 1 แถม 1 เลย 54 บาท อันนี้ก็ 1 แถม 1 22 บาท อะไรยี่ห้อโยริดารสธรรมชาติ Yogurt นี่ อันนี้ก็ 72 บาท อันนี้จะแพงหน่อย โคคาว กิมจิก็แถม แถมเยอะเลย